ทุกคนมีทางเดิน ทุกคนมีความพอใจทุกคนมีเจตนาตั้งใจเราไปฝืนไปบังคับ ไปแนะนำให้เขายินดีอย่างเราไม่ได้ มันจะต้องถูกดำเนินไปตามกฎของธรรมดาแบบนี้คือว่าเขาต้องเจอทุกข์ เธอจะบอก อยากไม่อยากให้เขาเจอทุกข์เลยไม่อยากให้เขาเห็นทุกข์เลยอยากให้เขามีแต่ความสุขเธอทำแบบนี้คือริดรอนชีวิตของเขาทำให้ นานไปอีกกว่าจะได้พ้นทุกข์ ให้เขาทุกข์ไปตามกฎของเขานี่แหละให้เขาเรียนรู้มันไปในตัวของมันนั่นแหละเขาอยากจะเลวจะชั่วแล้วตกนรกก็ตกไป เดี๋ยวเขาก็มีโอกาสขึ้นมาได้จนได้นั่นแหละ อย่างนี้เราใจดำไหม ก็เราเองก็เป็นมาแบบนี้ พ่อแม่เราก็คงอยากให้เราไปนิพพานนานแล้ว ถูกไหม แต่ว่าไอ้เราเนี่ยมันยังไม่เข็ดไม่หลาบ ใครจะสอนให้เราเข็ดหลาบไม่มีทาง เพราะว่าอารมณ์นิพพิทาญาณมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการสั่งสอน ของใครคนใดคนหนึ่ง จำไหมนะ กฎเกณฑ์ของมันมีไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นไปโดยอัศจรรย์หรือว่าอภินิหารอะไร ทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของการดำเนินก็ไปตามจังหวะลำดับลำดาของมันแบบนี้ นั้นที่สุดก่อนที่จะคนเราจะตัดสินใจที่จะเลือกอะไร อารมณ์นิพพิทาญาณมันต้องเกิดขึ้นกับทุกดวงจิต ไม่มีใครหนีพ้น แล้วอารมณ์แบบนี้ก็สอนกันไม่ได้ บอกให้กันและกันก็ไม่ได้ เธออาจจะบอกว่านี่ทุกข์นะเธอบอกได้ แต่จะบอกเขาหน่ายจากความทุกข์เธอบอกเขาไม่ได้ จำไว้นะ เธอบอกว่าเนี่ยมันทุกข์เกิดแล้วทุกข์อย่างนั้นเกิดแล้วทุกข์อย่างนี้เธอพูดไปเถอะ พูดได้ เขาก็ฟังรู้เรื่อง แต่เขาจะหน่ายกับสิ่งที่เขารู้สึกของความทุกข์หรือไม่ เราพูดให้เขาหน่ายเดี๋ยวนี้ไม่ได้ นั้นรวมความแล้ว สิ่งเดียวที่เธอต้องจดจำไว้ให้ดีว่าคำว่าอารมณ์นิพพิทาญาณ มันไม่ใช่สิ่งที่สอนกันได้ บังคับให้คนไหนเบื่อหน่ายตามเราไม่ได้ เราเบื่อหน่ายด้วยตัวเราเองเขาเบื่อหน่ายด้วยตัวเขาเองมันเป็นเรื่องของปัจจตัง มันรู้ได้ด้วยใจของเขาแต่เพียงผู้เดียว เราสอนไม่ได้เราสั่งไม่ได้เราให้เป็นดังใจที่เราต้องการไม่ได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร เธอยอมรับในกฎข้อนี้ไหม เธอจงวางใจไปเถอะว่าใครทุกคนที่เนื่องกับเราจะลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องทุกคนไม่ว่าใคร เธอจะผูกพันเหนียวแน่นแค่ไหนเธอก็ทำอย่างสิ่งนี้ให้เขาเกิดขึ้นในใจเขาไม่ได้ จะสั่งแล้วสอนแล้วสอนแล้วสั่งแล้วเอาเทปอัดหูเข้าไปเถอะฟังเข้าไปลูกนะฟังไปฟังไป ฟังมันก็ฟังเป็น ดีไม่ดีมันกลับมาสอนเธออีกต่างหาก อย่างนี้ชัดเจนไหม ไม่สงสัยนะ การตั้งมั่นแห่งจิตของเราก็เหมือนกันเราจะทำจิตของเราให้สะอาดถ้าเธอไม่ถึงอารมณ์นิพพิทาญาณมันก็ไม่สะอาด หลักปฏิบัติมันหนีหลักนี้ไม่ได้ ถ้าวิปัสสนาญาณ9ไม่ดำเนินไปให้สร้างความสงบภายในจิต จนถึงเข้าสู่อารมณ์นิพพิทาญาณแล้วก็มันจะต่อไปไม่รอดแล้ว ถ้าถึงนิพพิทาญาณแล้วเธอก็ไม่ต่อไปให้วางใจยอมรับกฎของธรรมดาก็ยิ่งไม่รอดใหญ่ คือไม่คิดจะหาทางหลุดออกมาจากอารมณ์ที่เบื่อหน่าย ก็ไม่รอดอีก นั้นข้อวัดปฏิบัติในสิ่งที่เธอต้องศึกษาในการทำสมาธิหรือว่าทำความดี เธออย่าลืมกฎการข้อปฏิบัติอย่างนี้เอาไว้นะครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมาแบบนี้ หนทางเนี่ยมันคือความจริงท่านไม่สอนเกินความจริง มันบีบทางให้เธอเดินแล้วต้องเจอ ยังไงทุกคนมันเดินไปเถอะ มันจะเกิดกี่ชาติกี่ภพกี่ชาติเกิดมาแล้วก็กินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กินต่อให้มันจะไปเล่นโน่นเล่นนี่ไปตามกีฬาสมาธิสมาแทะแล้วก็มันก็ว่าไปซะนะ มันก็ไม่อาจจะหนีพ้นจากการถูกบีบคั้นจิตใจของมันทุกวี่ทุกวันหรอก ที่สุดแล้ว มันก็ต้องร้อง ไม่ไหวแล้ว เหมือนอย่างเราร้องกันนั่นแหละกูอยากตาย กูไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอ มองได้อารมณ์ความเป็นทิพย์ไอ้คำเนี่ยนะ มันไม่ได้เพิ่งมีชาตินี้นะ กูอยากตาย กูไม่อยากอยู่แล้ว ทรมานเหลือเกินกูไม่น่าเกิดเลย ต้องถอยหลังจากนี้ไปประมาณสัก40 อสงไขยเป็นอย่างน้อย ที่เป็นอยู่อย่างเนี้ย กูอยากตาย กูไม่อยากเกิดแล้วทรมานเหลือเกิน แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ดับ แล้วกลับมากินขี้ต่อ จริงไม่จริงก็ไปคิดเอาเองนะ ที่พูดไม่ได้พูดให้เชื่อ พูดให้เธอตึกแต่ตรองพิจารณาเอา ทำไมเธอไม่ห่วงตัวของเธอเองเธอน่ะมีความเบื่อหน่ายอะไรบ้าง ในการเกิดเนี่ยเบื่อหน่ายบ้างไหม มันเบื่อหน่ายแล้วมันเลือกที่จะหาทางพ้นจากความเบื่อหน่ายแล้วหรือ จิตของเธอมีความมั่นคงกับสิ่งที่เธอคิดว่าทางนี้แหละเราจะหลุดพ้นแน่มีอยู่กับใจของเธอแล้วหรือ ถ้ามันดำรงด้วยการระลึกอยู่เขาเรียกระลึกชอบอย่างนี้อย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องหลับตาระลึกถูกไหมล่ะ ระลึกขึ้นมาพิจารณาระลึกขึ้นมาแล้วก็ย้อนทำมาใช้อารมณ์ความเป็นทิพย์ของจิตของเธอเอาจิตของเธอไปสวยที่เดียว ที่นิพพานเป็นอารมณ์ ตั้งมาอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ไม่ใช่อยู่ๆเราก็จะไปนิพพานไปนิพพาน ไปแบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์หรอก อย่าคิดว่าจิตมันจะเกาะนิพพานอยู่ได้นะ นั่นเขาเรียกกีฬาสมาธิ การที่จะไปอยู่นิพพานได้ด้วยความรู้สึกว่า นี่แหละที่สุดของเราแล้วมันต้องเริ่มต้นจากนิพพิทาญาณ เห็นการเกิดการดับแห่งทุกข์ทั้งหลาย แล้วมีอารมณ์นิพพิทาญาณเบื่อหน่ายกับการเกิดการดับที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอันยาวนานแบบนี้จนไม่มีความยินดีพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกแล้วก็พรหมโลก อารมณ์หน่ายในการเกิดอย่างนี้ทั้งสามโลกมันจึงมีในใจของเราผู้ที่อยากจะไปเสวย จิตที่นิพพาน ไม่อย่างนั้นการปักอารมณ์ใจไว้ที่อารมณ์นิพพานมันจะไม่ตั้งอยู่ด้วยความยินดี มันจะไม่ตั้งอยู่ด้วยความพึงพอใจเลย แต่มันตั้งอยู่ด้วยความทะยานของจิตเราเท่านั้นแหละที่ว่าเราจะไปนิพพานละแล้วอยู่นิพพานเราจะเป็นสุขดีไปละส่งจิตไปแล้วละ ทำไปเถอะ ไม่ได้ผลหรอก มันไม่ได้เดินในเส้นทางในอริยมรรคอริยผลที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านเดินกัน มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรล่ะมันคนละทางแล้วอะ ใช่ไหมล่ะทางนี้ต้องผ่านนิพพิทาญาณนะ ทางนี้ต้องเห็นการเกิดการดับแห่งความทุกข์ทั้งหลายเป็นเหตุนะ มันต้องเห็นอยู่แล้ว ไม่เห็นคุณจะเลือกที่จะเดินไปที่นั้นทำไมล่ะ จำไว้ให้ดีว่าถ้าเราไม่มีอารมณ์นิพพิทาญาณอย่าหวังฌานสี่ อย่าหวังว่าใจเราจะทรงฌานสี่ได้ ไม่มีทาง นั่นประการหนึ่ง ถ้าทรงฌานสี่ไม่ได้ก็อย่าหวังว่าทิพย์จักขุญาณที่ใช้ฌานสี่ใช้งานจะเกิดผลไม่มีทางเกิด เกิดไม่ได้เด็ดขาด นี่เป็นหลักบังคับนะ มันบังคับทางเดินอยู่แล้วนั้นนิพพิทาญาณเป็นของที่ทำให้เกิดขึ้นในใจของเธอไม่ยากถ้าเธอรู้จักหวนคิด นึกแล้วก็คิดพิจารณาถึงการเกิดการดับแห่งทุกข์ ที่แนะนำให้ฟังเนี่ยพอจับทางได้ไหม คิดยังไงพอเข้าใจไหม คิดไปเงี้ยลืมตาคิดพิจารณาโอ้พอข้าวจะใส่ปากพอท้องเริ่มแสบท้องมันปวดมึงมาอีกแล้ว มึงจะสร้างที่ให้กูเกิดอีกแล้วนี่แล้วก็พูดไป พูดมาในใจไปนะแต่ช่างมันจะว่าชาติสุดท้ายว่า ไปอย่างนั้น กูไม่อยู่กับมึงแล้วเว้ยไปดีกว่าวะ แล้วก็ทำจิตของเราให้สะอาดนะ แล้วก็ไปอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้มันช่ำชองชำนาญเรียกให้เป็นวสีเกิดความชำนาญ พอมันชำนาญแล้ว ความคล่องตัวมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าทรง เป็นฌาน พอมันทรงเป็นฌานปุ๊บมันก็จะเริ่มชิน ชินกับการทรงเป็นฌาน มันก็จะเป็นมรรค พอมรรคเริ่มทรงตัวจนชินมรรค มันก็จะเกิดเป็นผล มันเป็นลำดับของมันแบบนี้มันข้ามขั้นไม่ได้ เพียงแต่ว่าคำว่าฌานสี่มันไม่ได้หมายถึงเราจะต้องมานั่งดับ ทุกอย่างจนเหลือแต่จิตที่ไม่รับรู้สัมผัสอะไรภายนอกเลยอย่างไอ้นั่นมันเป็นฌานสี่ทรงตัว ซึ่งยังเป็นฌานสี่ปลอมๆไม่ใช่ฌานสี่แท้ๆไม่สามารถที่จะทำประโยชน์อะไรได้นอกจากอภิญญาสมาบัติ ถ้าไม่เอาไปใช้เพื่อในการเข้าสู่วิปัสสนาญาณเก้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย รักษาความรู้อันนี้ไว้นะ หลวงพ่อท่านสอนเอาไว้ ไม่ใช่เอามาจากไหนหรอกนะพ่อสอนอย่างนี้